ช่วง Talk Time สนับสนุนโดย Chivas Regal เบียร์สิงห์เบียร์ไทย
ครับผมคุณผู้ชมกลับจากช่วงสรุปข่าวมาเรียบร้อยแล้วช่วงอันดับก็มาแล้ว เรามาเจอกันสองคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณพี่จุ๊บมาก ขอบคุณพี่จุ๊บด้วยนะครับที่โยนมาให้เราได้ทำมาหากินกันนี่ถ้าเขาไม่โยนมาให้เรานี่เราทำรายการไม่ได้เลยนะ
ไม่ ได้เลยเพราะไม่มีคนเชิญใช่ไหมคุณจอนนี่
ไม่เข้า ไม่มีคนเชิญ คุณกับผมนี่เป็นประเภทต้องเชิญ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะของผมนี่ต้องใช้คำเชิญที่อ่อนหวานไพเราะแต่ของคุณวิบูลย์นั้นแค่ธูปดอกเดียวก็มาแล้วครับ
นั่นไม่ใช่แล้วครับ
ยิ่งในวันแบบนี้ ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเราจำได้นะครับในเทศกาลแบบนี้
ครับ
อย่างนี้สัปดาห์นี้สุดท้ายของเดือนตุลาคมมักจะเป็นเรื่องราวของฮาโลวีน
Halloween night
คุณนึกถึงผีเนี่ยคุณนึกถึงอะไรครับ
ผีเหรอ
อย่างฮาโลวีนนี่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงการแต่งตัวเป็นผีนึกถึงผีนึกถึงแดร็กคูล่านึกถึงแม่นาคพระโขนงนึกถึงอะไรที่มันเละๆน่ากลัว
เอ้ยเอาแบบคนดิเอาแบบคนเอาแบบที่เป็นไปได้ที่มีความเป็นไปได้มานำเสนอในรายการ
อะไร คุณจะบ้าเหรอคนก็คือคนผีก็ผี
เอ้ยมี
คนกับผีมันจะเกี่ยวกันได้ยังไง
เราเอาคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณถ้าพูดชื่อคนคนนี้ไปแล้วทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ คุณป๋องกมลทองพลับครับ
อ๋อ สวัสดีครับ โอ้โหผมจะข้าม ด่านเวทมนต์ไปอยู่
บรรยากาศของรายการเราน่ากลัวจริงๆนะครับ
ยังไม่ได้หล่อขนาดนั้นนั่งก่อนฮะคุณบูนโอ้ไหว้พระ
แม่
ปลุกของ
ปลุกคลองครับปลุกคลองก่อน
ปลุกของก่อน
ครับ
เราแน่น
เฮ้ย
ยังไม่ได้หลอกกัน
รายการเรายุติเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ
กระโดด
แม่ทำไมวันนี้มันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะครับคุณจอนนี่
เราต้องสร้างบรรยากาศหน่อยสิวันนี้วันอะไรช่วงสัปดาห์นี้เป็นนะฮะ
ครับผม
วันฮาโลวีน
แนะนำดีกว่านะครับว่าแต่ละท่านเป็นใครบ้างครับคุณจอนนี่ครับผมในวัน
ครับ
ครับ
นี้แขกรับเชิญของเรา
ท่านแรกที่อยู่ใกล้คุณนี่คงกลัวที่สุดเลยนะครับคุณป๋องกพลทองพลับนะครับ
ครับ นะฮะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป๋องครับ
ครับผมแต่ว่าเรียกผมเบบี้โกไมเคิลโอเว่นก็ได้นะครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
ว่า ท่านต่อไปท่านนี้นะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี คุณป๋องไม่ไล่ไปไหนสักทีนะครับท่านนี้คุณบอยของโก้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าไล่ก็ไม่ไปแล้วครับ
คุณยังอยู่อยู่เลยนะ ท่านนี้นะฮะเรียกว่าหน้าใหม่สำหรับรายการเราในการมาชื่อเขาน่ารักมากคุณวิบูลย์
ครับ
เดียพริ้วคิวทาโร่ คุณเดียพริ้วคิวทาโร่ครับ
คุณเดียพริ้วชีวิตไม่ค่อยคิดอะไรนอกจากคำว่าพริ้วๆนะตะโก้พริ้วไปไหนแล้วครับ
ครับผม อัตโกพิวตอนนี้อยู่ลูกทุ่ง FM
อ๋อครับผมเป็นเดียพริ้วแทน
ครับผมก็เป็นช่วงพีเจ
ครับผม
เป็นคุณเดียพริ้วมาท่านที่4กันบ้าง
นะแล้ว ครับผม
ชื่อของเขาก็คือแฮงโอเวอร์ครับ คุณแฮงโอเวอร์
วันนี้ที่มาในรายการของเราช่วงฮาโลวีนอย่างนี้
ครับ
สืบเนื่องมาจาก
ครับผมครับ
ครับผม
สร้างความขลัง
สืบเนื่องมาจากเทปม้วนนี้ครับคุณผู้ชมขอความกรุณาซูมกล้องมานิดนึง
ครับ
เทปที่อยู่ในมือผมอาจจะสั่น
ของขึ้น
เทปผีนะครับ
อ่า
เป็นเทปของคุณกพลทองพลับแน่นอนครับไม่ทำอย่างไม่ใช่ไม่ทำอย่างอื่น
ครับ
<laughs> ก็เป็นเทปผีโดยคุณกพลทองพลับซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้การกุศล
ครับผม
The Shock
อือฮึ
ถ้าพูดถึงเรื่องของผี
ครับ
ผมต้องนึกถึงคุณป๋องไม่เสียใจที่พูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมไม่ฮะไม่ฮะไม่
ครับผมนะ ฟังแล้วน่ากลัวมากวันนี้จึงเรียนเชิญมาในรายการเพื่อให้สมกับบรรยากาศของวันฮาโลวีน
ครับผม ครับผม
ผีฝรั่งแต่เรื่องราวของผีทางนี้ให้คุณป๋องพูดดีกว่าว่าเป็นไงครับ
อือฮึ ครับผม
ว่าเทปผีม้วนนี่คืออะไรไม่ใช่เทปปลอมเทปเถื่อนไม่ใช่
ก็ อ๋อ ไม่ใช่ฮะจริงๆแล้วมันเป็นแก๊กเป็นมุกมากกว่าก็คือถ้าพูดถึงเทปผีปกติคนทั่วไปจะนึกไปถึงเทปเพลงผีที่ปลอมปั๊มขึ้นมาเลยเนี่ยนะฮะแต่นี่คือเทปผีที่เป็นเทปรวมเรื่องเล่าผีในรายการของเราที่เคย
ที่ทำปลอมขึ้นมา
on air ไปออกอากาศไป
เป็นเรื่องเล่าซึ่งเล่าโดย
ตั้งแต่สมัย เล่าโดยคนฟังทางบ้าน
แล้วเราก็บันทึกเอาไว้
ครับผม เราจะบันทึกแล้วก็เก็บเอาไว้ทุกตอนแต่ว่าเราจะคัดเอามาเฉพาะที่เรื่องฟังแล้วมันชวนขนหัวลุกดีอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ
ก็เป็นเทปรวมเรื่องในรายการ
ในนี้มีทั้งหมดกี่เรื่องครับ
ในนี้มันมีทั้งหมด6เรื่องครับ
6 เรื่องแต่6
6เรื่องด้วยกัน
เรื่องนี้เรียกว่าฟังไปแล้ว
น่าจะได้บรรยากาศอยู่ครับคุณจอนนี่ฮะ
เหรอฮะ
สยองขวัญ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าฟังคนเดียวในบรรยากาศมืดๆหรือว่าปิดไฟฟังอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะได้บรรยากาศอยู่แต่ว่าหลักของมันทั้งหมดแล้วเนี่ยผมเพียงแต่คิดเองนะครับว่า
ครับ
ในยุคนี้เศรษฐกิจนี้เนี่ยผมว่าคนอาจจะรู้สึกว่ามันกระเบียดกระเสียเหลือเกินอาจจะทำบุญน้อยลงก็รู้สึกว่าถ้าเราทำเทปม้วนนี้ขึ้นมาเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราคงพอจะได้ไปทำบุญบ้างเพราะว่าพวกเราก็ทำเกี่ยวกับรายการที่เกี่ยวกับวิญญาณโดยเฉพาะ
อืม อืม อ๋อ
คราวนี้ผมคงไม่มาโกหกว่าเอ้ยทั้งหมดรายได้เนี่ยผมให้การกุศลหมดคงไม่ใช่
ครับ
ผมคงไม่มานั่งตอแหลแบบนั้นเนี่ยนะครับหรือว่าไม่มานั่งโกหกเพื่อที่คนซื้อเทปก็บอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีต้นทุนการผลิตด้วยเพราะนี่เราทำเองไม่มีสปอนเซอร์
ครับ ครับ
นะฮะ
เรียกง่ายๆว่าไม่เอากำไร
อาจจะมีบางส่วนที่เหลือจากการทำบุญแล้วมาเป็นในส่วนที่เราจะได้เอาไปทำอย่างอื่นในเรื่องของเวลาในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของสถานีอะไรนี้เป็นต้น
ฮะ
ทีนี้ถามจริงๆ เคยเจอบ้างไหมจริงๆเอาจริงๆเลยในชีวิตคุณป๋องเอง
จริงๆแล้วผมไม่เคยเจอที่มาแหกอกควักไส้มาแลบลิ้นปิ้นตานี่ไม่เคยเจอแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นและหาเหตุผลตอบไม่ได้เนี่ยเคยเจอ ในทางล่าสุดที่จัดรายการที่สถานีเนี่ยตอนนั้นผมจัดรายการอยู่ที่เก่านะครับ ก็นั่งคุยกับคุณกุ้งนางปัทมสูตรเราเชิญเธอมาเป็นเกสของเราแล้วปรากฏว่าขณะที่เราคุยกันไปเนี่ยก็
ครับ
เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะก็มาจับตรงข้อเท้าอันนี้ผมไม่ได้อุปทานแต่ผมรู้สึกจริงๆเพราะว่าผมเองเวลาที่จัดรายการจะบอกคนฟังทุกครั้งว่าถ้าไหนผมรู้สึกจะบอกรู้สึกถ้าไม่รู้สึกก็จะบอกไม่รู้สึก
อืม แล้วคุณป๋องทำไงฮะสะบัดเท้าหนี
อุ้ยผมร้องว้ายลั่นสถานีเลยครับยิ่งกว่าประเทืองอีกฮะว้ายว้ายนี่มาในป๋องนี่หว่า <laughs> นะฮะก็ร้องไว้แล้วก็ บ่นพูดออกมาไม่จัดแล้วรายการนี้กูเลิกจัดแล้วอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ
อันนี้คุณป๋องก็เคยเจอมาแล้วเหมือนกัน
อ่าฮะ
คุณบอยนี่ออกไปล่าอยู่แล้วนี่นักล่า ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คงจะเจอเยอะพอสมควร จากที่เคยมาออกรายการของเราคราวที่แล้วมีเรื่องหรือประสบการณ์ใหม่ๆบ้างไหมฮะที่ได้เจอ
ของใหม่ๆจริงๆจะไม่เจอนะครับก็คือ
ยังไม่เจอเลย
ไม่รู้เป็นเพราะความชินที่เราไปหรือเปล่ามันก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าจริงๆมันเกือบทั่วประเทศแล้วมันมีบางจังหวัดที่นั้นที่ไม่ได้ไป
มาถึงคุณบอยบ้าง
คุณบอยไหนครับ
โทษคุณเดีย
คุณบอย
เอ๊ะหรือมีอีกบอยหนึ่งมา
ผมตกใจ
โทษทีฮะเดีย
มากี่คน
คุณอย่าร้อนๆอย่างนี้สิครับคุณจอนนี่
ผมเลือกบอยไหน บอยสองคน
โทษทีครับคุณเดียฮะ
แม่ผมก็เฮ้ยบอยไหน
คุณเดียครับ
ผมเป็นลางสังหรณ์ของเพื่อนมากกว่าฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อเดียพิภคริทาโร่ก็เป็นชื่อเดียกุมารทองมาก่อน
สมาชิกใหม่ เดียกุมารทอง
ครับผมเป็นชื่อเดียกุมารทองมาก่อนแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเอกลูกกอกขนองคือจะเป็นเพื่อนรักกันมากอยู่กับเพื่อนคนนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาลยันจบกรุงเทพกับบัญชีก่อนหน้าที่เขาจะเสีย3 วันก็ฝันว่าเห็น เพื่อนเนี่ยอยู่ในกรอบรูปที่เขาวางกันในเนี่ยลงที่ตั้งเนี่ยฮะ
ครับผม
แล้วก็เป็นโลงศพสีขาว พอผ่านมา3 วันก่อนหน้าที่เขาจะเสียก็ไป ส่องกระจกกันผมว่าผมยาวสมัยก่อนคือแข่งกันวางแบบเนี้ยเพราะว่าเอกผมยาวกว่านะอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูตายมึงต้องให้กูนะผมบอกอ้าวได้เลยตายเข้าไปสิผมก็พูดใหญ่กันเล่นๆพอขึ้นมาอีกวันหนึ่งเพื่อนก็ไม่ได้มาจัดรายการด้วยเพราะว่าไปเรียกว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
ฮะ ครับ
รู้ข่าวตอนเช้าเพื่อนเสียแล้ว
เป็นเหมือนลางสังหรณ์
เป็นลางสังหรณ์ แล้วพอตกดึกที่เขาเสียไปแล้วดึกนี่เขามาหาเลย บอกว่าอย่าลืมนะเรื่องผมอะตัดให้ด้วย
คือมาในฝันใช่ไหมครับ
มาในฝันเลยผมช็อกเลยแล้วเป็นครั้งแรกที่เขามาและครั้งเดียวด้วยที่เขามาบอก
มาให้ตัดให้
ฮะแล้วก็เลยต้องตัดผมให้เขา
คุณแฮงค์เป็นไงบ้างครับเข้ามาสู่วงการ พูดผีวิญญาณกับคุณป๋องได้ยังไง
ก็ร้องเพลงอยู่ดีๆ
ฮะ
ก็อีท่าไหนไม่ทราบครับก็มาชักชวนนะครับเข้าสู่วงการ
แสดงว่าต้องเป็นคนที่ พบปะเจอเรื่องแบบนี้อยู่หรือเปล่า
เป็นคนอยากพิสูจน์อยากรู้อยากเห็นแต่ไม่ได้ลบหลู่นะครับคืออยากเห็นสถานที่ต่างๆที่เขาว่ากันว่ามีอะไรต่ออะไร
อยากพิสูจน์ ที่ลึกลับ
ใช่ครับ
แล้วตั้งแต่มาทำกับงานกับทีมนี้เนี่ยได้เจอบ้างไหมฮะ
ก็มีคลับคล้ายคลับคลานะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องแรกนะครับที่จะบอกตอนนั้นยังไม่ได้ทำกับพี่ป๋อง
ครับ
ตอนที่เอกเสียชีวิต วันที่เอกเสียชีวิตวันแรก
เอกเดียวกับคุณเดียใช่ไหมครับเอกเดียวกัน
ใช่ใช่ครับจะสนิทกันมาก
ผมโทรเข้าไปที่สถานีบอกว่าพี่ป๋องอยู่ไหน และเอกรับครับ เอกบอกว่า
ฮะ
พี่ป๋องจัดรายการอยู่แล้วค่อยโทรมาใหม่นะ แล้วผมว่าโอเคโอเคผมก็วางหู
ซึ่งเป็นเวลาที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
เสียแล้ว
อุ้ยตอนที่เขาเสียวันแรกมีความรู้สึกว่าเขายังอยู่ในห้องจัดตลอดเลยฮะ
รู้สึกบางทีเราจัดรายการอยู่จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมีเขาอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
รูปต่างๆที่เห็นนี่เป็นรูปอะไรฮะคุณเดีย
เป็นรูปภาพแปลกๆมากกว่านะครับ ซึ่ง จังหวะที่มีการถ่ายเข้ามาแล้วมีคนแทรกเข้ามาบ้าง หรือบางภาพมีภาพลำแสง นะฮะก็คือว่าเป็นรูปภาพแปลกๆไม่ถึงกับรูปภาพที่น่ากลัวสยดสยองแบบรถชนแล้วเป็นอุบัติเหตุก็ไม่ใช่
เห็นบอกคุณป๋องมีเยอะมาก
เยอะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับผมแต่จริงๆแล้วป๋องได้มาจากตอนนี้เราไปเดินสายคุณบอยคองโก้บ้างคุณแฮงค์คุณบ๊อบบ้างเราไปเดินสายกันหรือว่ายุคสมัยคุณโก้พริ้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ภาพมาส่วนหนึ่งจากคนฟังที่เอามาให้เราส่วนหนึ่งแล้วก็จาก magazine ต่างประเทศที่เราไปเจอมาอีกส่วนหนึ่งก็เลยทำให้ได้ภาพเหล่านี้ค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ ตอนนี้เรามาดูภาพกันก่อนดีไหมครับ
เด็ดๆมาดูกันหน่อยดีไหมครับ
ว่ามีภาพอันไหนที่คุณป๋องอยากจะเลือกมาเด็ดๆ
ถ้าเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ
ยกเป็นยกเลยได้ไหม
ยกเฉพาะกรอบรูปมานะฮะ
ได้
ขาตั้งไม่ต้องเอามา
แม่หล่นครับโทษฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่เราได้จากคนฟังทางบ้านนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่เขาอธิบายไว้ใต้ภาพนะครับบอกว่าเป็นภาพวิญญาณของเจ้าพ่อเขากระทิงนะครับเป็นปรากฏการณ์แปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขากำลังทำพิธีตั้งศาลกันอยู่ แล้วก็มีรูปท่านเนี่ยมายืน ตั้งงานอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปแปลกๆจาก
อีกสักภาพไหมฮะ
อีก
ภาพนี้ก็
สักภาพหนึ่ง
น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวผมเริ่มหยิบ
น่าระทึก
ครับขอบคุณมากครับแต่ผมถามจริงๆอย่างชื่อของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
บอยคองโก้บ๊อบคองก้า
ครับผม
พวกนี้คุณตั้งเองตั้งให้เขาคุณป๋อง
จริงๆแล้วช่วยกันตั้งมากกว่าครับ อย่างเช่น คุณบอยคองโก้นี่ก็เป็นเพื่อนดีเจคนหนึ่งเขาช่วยตั้งให้ในช่วงที่หนังคองโก้กำลังเข้ามาในเมืองไทย
ครับ
นะครับส่วนคุณแฮงโอเวอร์นี่เป็นชื่อที่ติดมาจากตัวเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็คุณเดียพริ้วนี่ ชื่อเดิมเดียพริ้วเดียกุมารทองที่ผมตั้งแต่ว่าตอนหลังมาเป็นเดียพริ้วคิวทาโร่นี่มาจากคุณผู้ฟังช่วยกันตั้ง
อ๋อ
นะฮะภาพนี้นะครับในกรอบนี้ก็คงจะเป็นภาพหนึ่งที่เป็นภาพของหลวงปู่แหวนนะครับแต่ภาพนี้ป๋องเชื่อว่าทุกๆคนเคยเห็นอยู่แล้วนะครับเป็นภาพที่เขาเรียกว่ามีการทำขึ้นมาเพื่อให้คนนำไปบูชากัน นะครับซึ่งเป็นภาพที่เหมือนมี ไม่เหมือนนะฮะมีหลวงปู่แหวนติดขึ้นมาในภาพ แล้วข้างหลังก็จะเป็นลักษณะของโกศของท่านนะครับเดี๋ยวรูปใหม่ๆที่เมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มาให้ดูนะครับ
ครับ
ป๋องเองพยายามจะหาเอารูปนู้นนะ
เยอะเกิน
เยอะมากครับโอ้โห30-40 กรอบได้
ครับผมอันนี้ยังรูปแปลกๆของ 94 FM
ครับผมทาง 94X Radio นะครับ
พิมพ์ไว้ข้างล่าง
ก็เป็นภาพล่าสุดที่เราได้มาจากผู้ฟังทางบ้านนะคุณชนีคุณวิบูลย์ฮะก็คือเป็นภาพลักษณะของบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับที่เราดูเพื่อเป็น
ก็ควรจะมีวิจารณญาณในการที่จะดูแล้วก็การตัดสินใจด้วยครับ
นะครับก็จะเป็นภาพของพระนะครับแล้วก็จะมีภาพหนึงก็จะมีแสงเรืองๆออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เกิดลำแสงนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ ก็จะเป็นลำแสงแปลก
เป็นเรื่องแปลก
ใช่
นะครับ
ดูจากภาพดูจากอะไรมาแล้วในวันนี้ก็วันฮาโลวีน
ครับ
ฟังเรื่องเล่าของคนที่ทางบ้านที่เล่ามายัง ไนตี้ช็อคของคุณป๋อง
อือฮึ ครับ
เอาเรื่องที่แบบเด็ดที่สุดสักเรื่องหนึ่งที่พวกคุณเล่าหรือทำงานให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับบอยคองโก้มีอะไรประทับใจไหมครับตั้งแต่ทำงานนี้
ก็มีคงมีเรื่องที่เป็นเพื่อนของคุณบ๊อบคองก้าที่เพิ่งเล่ามาให้ฟังเหมือนกันเรื่องของลิฟต์นะครับก็คือจะถ่ายทอดแทนคุณบ๊อบแล้วกันว่าวันนี้ไม่ได้มาก็คือเขาจะ
ครับ
ทำงานอยู่ออฟฟิศซึ่งมีหลายชั้นมากแล้วเขาจะทำงานอยู่ชั้น 8นะครับแล้วช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็มีบางชั้นที่ออฟฟิศถูกปิดไปก็คืออย่างชั้น3เนี่ยก็จะถูกปิดไปนะครับแล้ววันนั้นเขาทำงาน
ฮะ
OT ทำกับเพื่อนอีก2คนก็เป็น3คนหลังจากเที่ยงคืนมาเขาก็ มีคนหนึ่งไปกดลิฟต์ไว้ก่อนคือรอที่จะลงไป นะครับคือพอกดลิฟต์ลิฟต์ก็ขึ้นมารอแล้วอีก2คนก็เลยรีบตามมา พอตามมาถึงลิฟต์ปุ๊บเนี่ยกำลังจะขึ้นลิฟต์แล้วลิฟต์มันร่วงลงไป มันร่วงลงไปลงดังปึ้ง นะครับแล้วก็ทางรปภ.เขาก็ได้ยินข้างล่างเขาก็เลยเอาอีกลิฟต์อีกตัวหนึ่งขึ้นมารับ เป็นปกตินะครับเขาก็ลงไปเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเป็น
ครับ
ลิฟต์ขาดหรืออะไรประมาณนี้ครับเขากลับไปบ้านแล้วเช้ามาวันรุ่งขึ้น
ฮะ
ก็ถามพวกรปภ.คือลิฟต์ตัวนั้นก็ใช้ได้ปกติ คงจะเป็นเพราะว่าเขามาซ่อมแซมคืนนั้นเลยหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะใช้งานในตอนเช้านะครับ หลังจากนั้นประมาณ2อาทิตย์หลังจากนั้น2อาทิตย์แล้วคือเขาต้องทำงานโอทีคนเดียว เขาก็เลยไปกดลิฟต์ลงตามปกตินี่แหละครับนี้เขาลืมเรื่องนะวันนั้นไปแล้ว
อืม
นะครับลืมเรื่องนั้นไปแล้วเขาก็ลงลิฟต์มานี่พอลงมาถึงลงมาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนลิฟต์ไปหยุดอยู่ชั้น3ดังกิ้งเนี่ยนะครับแล้วก็ประตูลิฟต์ก็เปิดเหมือนมีคนกดอยู่ครับ
ครับจะลงด้วย
พอเปิดไปก็คือมืดหมดเลยออฟฟิศเขาไม่มีออฟฟิศอยู่แล้วปิด
หมด
เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงเนี่ยนะครับ เดิน
อืม
พอเดินปุ๊บเขาก็ พอเดินมาใกล้ๆหน้าลิฟต์เขาก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยเขาบอกหน้าตาดีหน้าตาดีเขาก็เลยขึ้นลิฟต์มาด้วยกัน นี่พอประตูลิฟต์ก็ปิดเตรียมจะลงมาชั้นหนึ่ง ลิฟต์มันค้างอยู่ มันลงมาได้นิดเดียวมันค้างอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็เลยแหกประตู แหกพูด <laughs> คือแยกประตูออกเพื่อให้อากาศถ่ายเท
ครับ
พอแยกประตูแล้วเนี่ยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเหมือนแบบไอ้ชั้น3เนี่ยที่เราขึ้น
คืออยู่ครึ่งครึ่งอยู่
จะเหลือครึ่งหนึ่งก็เลยจะพยายามที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยขึ้นไป
อ่า
ครับ
บนชั้น3ตรงนั้นแล้วจะดูว่าจะแก้ไขอะไรยังไงก็คือพยายามจะขึ้นก่อนเขาก็ช่วยผู้หญิงขึ้นไปพอเขาขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่ง ลิฟต์มันก็เลยลง พอลงมาผู้หญิงคนนั้นก็เลยขาดครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
พอขาดครึ่งแล้วเขาบอกเขาเห็นไส้เห็นเลือดอะไรเนี่ยเต็มเลยพอลงมาชั้นผมเขารู้ พอลงมาชั้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งเลยคราวนี้เขากลัวเลย
ฮะ
เขากลัวเขาวิ่งไปพอเช้ามาวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขามาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนสองคนที่ตอนแรก
คือว่าเมื่อคืนนี้มีผู้หญิงถูกลิฟต์
เคลียร์เลยเรียบร้อยอะไรหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยรปภ.บอกเห็นพี่คนนี้ลงจากลิฟต์แล้วก็วิ่งไปคนเดียวอยู่ดีก็วิ่งไปเลย
ตายมันเคาะ อืม
เขาไม่รู้ว่ามีอะไร เขาก็เลยไปถามพวกแม่บ้านที่อยู่เก่าๆแก่ๆเนี่ยนะครับเขาก็ถามเขาก็บอกว่ามีสมัยที่ออฟฟิศชั้น3เนี่ยมี
ครับ
ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง ลิฟต์เขาขาดแล้วเขาขาดแบบนี้เหมือนกัน ในกรณีที่ลิฟต์ค้างแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ขาดแต่ตอนนั้นผู้หญิงอยู่คนเดียว
อ๋อ
เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน จากผู้หญิงขึ้นไปเหมือนกัน
แล้วก็ขาดตัวขาดเลย
แล้วก็ขาด ฮะแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เลยไปบอกผู้จัดการตึกทั้งหมดแล้วก็ทำบุญ ก็เลยฟังว่า
น่ากลัวมากนะครับ
เจอคนแบบนี้อันนี้เรียกว่าน่ากลัว
จริงๆแล้วเรื่องราวของความน่ากลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆมีมากมายและผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่มีเยอะจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวนี้เพราะทำด้านนี้จริงๆเป็น
ครับ
จะว่าเป็นอาชีพใหม่หรือเป็นแนวทางใหม่ของนักจัดรายการวิทยุก็ได้
ครับอาชีพใหม่เลย
ครับ
อาชีพใหม่
อาชีพใหม่นะผมถามคุณกพลนิดนึงว่าเทปม้วนนี้เมื่อเปิดแล้วเป็นไง
ครับ เปิดแล้วผมว่าคงจะได้ความรู้สึกในการฟังเฉพาะคนที่อาจจะชอบฟังเรื่องผีแต่กลัวผีนะกลัวแต่ชอบฟังเนี่ยผมว่าคงจะได้สร้างความตื่นเต้นให้
จะสนุก
เหมือนกับเป็นการจัดรายการของคุณป๋อง
ไม่มากก็น้อย เหมือนนะมันคือการจัดรายการเหมือนกันนี่แหละฮะแต่ว่าหลักใหญ่ๆของป๋องแล้วเนี่ยป๋องว่าในเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนที่ซื้อไปอาจจะเคยฟังแล้วกับเรื่อง
ครับ
ที่อยู่ในนี้นะฮะแต่ว่ารายใหญ่คืออยากจะให้ช่วยกัน
ครับ
วันนี้เนี่ย ถ้าพูดตรงๆภาษาชาวบ้านนะอ้อมค้อมเลยคือช่วยพวกเราด้วยช่วยทีมงานพวกเราด้วยเพราะมีหลายๆคนที่ยังตกงานอยู่รายได้ยังน้อยอยู่แม้ทั้งเวลาที่เราจัดรายการทุกวันนี้ก็อยู่แค่วันเดียว
อืม
นะครับซึ่งในส่วนนี้อาจจะทำให้เราถ้าคนไหนรักเดอะช็อคเนี่ยตรงส่วนนี้อาจจะช่วยทำให้รายการเราขยายเวลาวันมากขึ้นไปก็ได้
ครับ
อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนที่เราจะให้ไปถึงกับคนที่เขาด้อยโอกาสอยู่ของนึกไปถึงเด็กที่พิการทางสมอง
ครับ
อืม
นะครับตั้งป้ายไว้บอกว่าอย่าทำ10 ชุดชุดหนึ่งก็มูลนิธิหนึ่งชุดหนึ่งก็มูลนิธิหนึ่งชุดนี้จะเป็นเด็กพิการทางสมองชุดหน้าจะเป็นบ้านพักคนชรา
อืม ครับ
ชุดนู้นจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าอยากทำอย่างนั้นเงินที่เราทำได้นะครับมันอาจจะเป็นเงินแค่10,000-20,000 บาทแล้วที่เอาไปทำบุญแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเงินที่ไม่มากเท่าไหร่นักถ้าเมื่อเทียบกับคนที่เขามีมหาศาลเนี่ยนะครับแต่เป็นเงินที่
ครับ
ในความรู้สึกพวกเรามันมากในแง่ของจิตใจผมว่าเงินจำนวนนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาได้บ้างนะแล้วก็เป็นกำลังจากรายการเล็กๆที่พอจะช่วยสังคมได้บ้างนิดหนึ่งก็ยังดีหวัง
อืม
ครับ
แค่นั้น
ป๋องตอนนี้จัดอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ 94X Radio ครับ ทุกวันพฤหัสบดีครับผม
94X Radio ทุกวันพฤหัสบดี
เที่ยงคืนตี 3
The Shock ให้อะไรกับสังคมบ้างจริงๆฟังรายการผีอย่างคุณป๋องแล้วให้อะไรบ้าง
ครับผม มีคนถามป๋องเยอะมากว่าให้อะไรเนี่ยนะครับแรกๆป๋องจะรายการแล้วถูกคนด่าเยอะมากหาว่าทำให้คนเนี่ยงมงายหรือเปล่าทำให้คนเนี่ยมัวแต่มาหมกมุ่นในเรื่องสิ่งที่ดูเหมือนไร้สาระหรือเปล่าแต่หลังจากที่พอเขาได้ฟังรายการเราอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจที่จุดประสงค์เรามากขึ้น
อืม
ป๋องจะบอกคนฟังทุกครั้งว่าฟังเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยต้องใช้ดุลยพินิจนะต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะเป็นความเชื่อนะแต่ละบุคคลมีความเชื่อไม่เหมือนกันสุดท้ายคือฟังเพื่อความบันเทิงนะ
อืม
ฟังแล้วเหมือนกับที่เราไปดูหนังผีสักเรื่องหนึ่งเข้าไปในโรงตื่นเต้นร้องวิดว้ายสุดขีดจบเรื่องมาจบการแค่นั้น
ครับ
ประโยชน์คืออะไรประโยชน์คือน่าจะเป็นทางอ้อมมากกว่าเช่น จุดเนี้ยเขาเคยมีคนว่ากันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนอยู่ตรงกลางซอย
อืม
ชอบมาหลอกหลอนคนมากเลยนะครับเป็นเรื่องตื่นเต้นในรายการมากแต่ลองย้อนกลับไปดูสิครับว่าผู้หญิงคนนั้นตายเพราะว่า เธอถูกข่มขืนตาย
อืม
นะฮะนั่นคือภัยมืดที่มันแฝงเข้ามาอยู่ผมพยายามจะบอกทุกคนว่าเนี่ยซอยนี้มันเปลี่ยวนะเวลาที่ไปเนี่ยไปทางอื่นดีกว่าไหมอ้อมหน่อยแต่ปลอดภัยกว่าดีกว่าไปที่มันเปลี่ยวตรงนี้แล้วมันอันตรายกับตัวเรา
อืม
ซึ่งมันเสี่ยงนะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรามันไม่คุ้มกันนั่นคือภัยมืดที่คุณต้องระวังผมก็อยากบอกทุกคนรู้สึกว่ากลัวคนเถอะอย่ากลัวผีเลยผีเนี่ยแต่ละคนสัมผัสได้ไม่เหมือนกันแต่คนเนี่ย มันมีแน่กับภัยมืดกับมิจฉาชีพในปัจจุบันนี้ที่มีเยอะมากยิ่งขึ้นหรือแม้ทั้งโค้งบางโค้งที่เราไปเนี่ยแทนที่จะขับเร็วอัดรถไป140 160เนี่ยอันตรายมากโค้งนี้เนี่ยทำไมไม่ลดลงมาหน่อยล่ะเคยฟังเรื่องนี้ใช่ไหมว่าโค้งนี้อันตรายเฮ้ยเขาเล่ากันว่าโค้งนี้ผีดุมาก
ครับ โค้งโค้งผีสิงโค้งร้อยศพโค้งอะไรก็ว่า
บางลดลงมาหน่อยสิ อุบัติเหตุอาจจะลดน้อยลงไปก็ได้ผ่านโค้งนี้แทนที่จะมีสตินิดนึงปิ้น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 
ฮะ
อะไรอย่างนี้เป็นความเชื่อของคนเนี่ยนะครับอย่างน้อยทำให้ตัวเองเนี่ยมีสติมากขึ้น
ครับ
ในการทำอะไรก็แล้วแต่
ดีมากเลย
นี่คือความรู้สึก
นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่คงจะให้อะไรกับคุณผู้ชมได้จากการฟังรายการของผู้ชายคนนี้แล้ววันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับใครชอบและต้องการที่จะฟังเรื่องราวของ คุณป๋องกพลทองพับที่มีกับเรื่องราวของวิญญาณหรือผีสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ก็แล้วแต่เขามีเทปผีนะผมขอผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ แต่นี่มีจำนวนจำกัดนะครับทำมาน้อยมาก
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้หมด9จุดยุทธศาสตร์ของเราครับ
9 จุดยุทธศาสตร์นะฮะ
9จุดยุทธศาสตร์
9 จุดยุทธศาสตร์ของเรานะครับ
ครอบคลุมพื้นที่
นะฮะก็มีร้านเจไดชั้น2เดอะมอลล์บางกะปิมีร้านเจไดชั้น4เดอะมอลล์3รามคำแหงมีชั้น2ที่ร้านเจไดแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรา
ครับ
แล้วก็ร้านสากลคัสเซ็ตนะครับสยามสแควร์ซอย 5ร้านซิกกี้ชั้น2ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ครับ
แล้วก็ร้านแคปชั้น 1 และชั้น 2ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์
เอาเป็นว่าผมว่าอย่างนี้จะง่ายกว่า
มี
โทษครับเรามี
มีไหมครับ
สคริปต์เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ต้องไปตามผมขั้นสุดท้ายคือ3จุดยุทธศาสตร์สุดท้ายแล้วนะฮะ
ครับ
มีสมายชั้น2เดอะมอลล์งามวงวานแล้วก็สมายชั้น GF นะครับฟิวเจอร์พาร์คบางแคแล้วก็ร้านคันไม้คันมือชั้น2ฟิวเจอร์พาร์คบางแคครับ
ขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมว่าอย่างนี้คือไม่ง่ายกว่า ไปฟังดูจะสมายจะเจไดจะสองคนอะไรเอางี้ดีกว่าคุณป๋องบอกเบอร์สักนิดหนึ่งใครชอบอยากจะได้เทปผีของกพลทองพับโทรไปที่เบอร์อะไร
ก็โทรมาได้ที่ 018459590 ครับ
01845
95
95
90
9590เนี่ยเราขึ้นเบอร์ไว้ตรงนี้แล้ว
แล้วชาวต่างจังหวัดหมด
ต่างจังหวัดสั่งจ่ายทางธนาณัติได้ครับ
ครับโทรมาหาที่เบอร์นี้ก่อน
ได้เหมือนกัน
นะครับแล้วก็ ถ้าชอบส่วนหนึ่งรายได้มอบให้กับการกุศลให้กับคนพิการ
ตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้เด็กที่พิการทางสมองเผื่อชาติหน้าเกิดมาจะฉลาดบ้าง
อันนี้ส่วนหนึ่งขอบคุณทั้ง4ท่านกับเรื่องราวที่นำมาเล่าให้เราฟังในรายการเนื่องในโอกาสวันฮาโลวีนตรงนี้คุณป๋องกพลทองพับคุณบอยคองโก้คุณเดียพริ้วคิวทาโร่และคุณแฮงโอเวอร์ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเหมือนกันแต่ของเราไม่ได้เป็นผีของเราเป็นแบบนี้ครับ168 ชั่วโมงระทึกนะครับสักครู่เดียวหลังโฆษณาครับผม